คุณก็รู้ใช่ไหมรถคลาสสิกเนี่ยมันต้องมีอะไรให้ลุ้นตื่นเต้นสนุกอยู่แล้วยิ่งของเล่นเยอะๆอุ้ย อุ้ย รู้สึกเหมือนมีอะไรตังหงิดตังหงิดต่อมานะครับมาดูแล้วไม่โอเคก็ไม่ต้องเอาเอาที่คุณชอบไม่ใช่ผมชอบไม่ใช่ คนอื่นชอบนะครับ เอ้ยไม่สวัสดีครับผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม นะครับก็วันนี้อยู่กับ Mercedes-Benz ตัวสองประตูนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย นี่มันหนึ่งสองสี่ที่เราเคยเห็นนี่หว่าใช่แต่นี้คือแบบสองประตู นะครับแล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยบางคนไม่เหมือนเดิมตัดคันสีดำที่พี่เคยถ่ายกับพี่นุชให้เขาดูใครที่เคยตามผมตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ยุคผมหัวเกรียน หลายปีแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีคันสีดำมาคันหนึ่ง ภายในภายนอกเนี่ย สภาพนิ่งคลีนมากนะครับแล้วก็ ราคาถูกสุดๆนะครับขออนุญาตใช้คำว่าราคาถูกสุดๆนะครับแล้วก็มีซันรูฟให้นะฮะแล้วก็ช่วงล่างนิ่มสบายมากนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าไฟหน้าเนี่ยใสกริ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุไม่มีแตกลายงาไม่มีแมลงตายด้านในไฟมุมก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ซีซี่เนี่ยด้านล่างเนี่ยยาวมาเลยเนี่ย ไม่มีหักไม่มีแตกเลย อีกด้านหนึ่งเนี่ยไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ้งเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ไฟหน้าใสกิ้งไฟมุมใสกิ้งด้านหน้าเนี่ยสวยโฉบเฉี่ยวนะครับอันนี้ก็ไว้ทำความสะอาดไฟด้านหน้านะครับปัดขึ้นปัดลงกระจังหน้าเงาวิ้ง เราเพิ่งพูดกันไปเอง C Class E Class นะครับ ว่า C เขาเนี่ยกรอบแตกหักง่ายนะฮะอันนี้อยู่ครบเป๊ะดาวลอยอยู่ครบเป๊ะ detail เนี่ยไม่ได้ปั้นมาใหม่โป่งเนี่ยไม่ได้ปั้นมาใหม่เลยนะครับ กาบนี่อยู่ครบหมด แล้วดูเนี่ยเหล็กโครเมียมตรงนี้อยู่ครบหมดไม่ได้หักเลยนะครบหมดครบหมด ครบหมดเลยไม่ได้มีแตกหักเลยมาดูใกล้ๆได้เลยกระจกมองข้างก็เหมือนกันนะสภาพดีไม่มีเบียดจนแตกหักเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมแล้วก็นี่ ครับแล้วก็มาดูไฟท้าย แดงก่ำใสกิ้ง ลากยาวมาเลยลากยาวมา ลากยาวมาเลยเนี่ยนะครับ เงาวิ้งไม่คดไม่งอบางบางคันเนี่ยเขาขอแค่ชิ้นเดียวแต่ต้องซื้อซากมาเลยหนึ่งคันนะครับ นะถ้าเกิดคุณเล่นรถเก่าคุณจะรู้อันนี้เขาติดเพิ่มมานะฮะไม่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวยี่สิบสี่นะครับ กว้างขวางมาก สภาพตรงนี้ยังดีอยู่นะครับ พลาสติก ล้ออะไหล่เดิมๆแม่แรงบล็อกขันล้ออะไรต่างๆอยู่ครบหมด กันสนิมรอยอาร์ตอะไรต่างๆอยู่ครบหมด เครื่องเสียงชุดใหญ่แล้วก็มีป้ายไฟฉุกเฉินนะครับให้คุณไว้ตั้งเวลาที่รถคุณมีปัญหาช่วงล่างเนี่ยดีแต่ก็อย่ามาเชื่อผมมาลองขับเองดีกว่า นะครับช่วงล่างดี การ speed ของรถเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยออฟเซ็ตหน้าหลังต่างกันนะฮะทรงโป่งอะไรเป๊ะหมดเลย ช่องไฟตรงประตูนี่แน่นปัง แน่นปังเลย กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหักเลยครับ ชึบมากนะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน สำหรับด้านในเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหมรถคลาสสิกเนี่ยมันต้องมีอะไรให้ลุ้นตื่นเต้นสนุกอยู่แล้วยิ่งของเล่นเยอะๆมาดูแผงประตูกันเลย แผงประตูเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกหัก หนังอะไรไม่มีรอยขีดข่วนเลยลายไม้อยู่ครบเป๊ะพลาสติกไม่มีแตกหักนะครับ ใช้งานได้หมดนะฮะ เฮ้ยใช้งานได้หมดจริงๆดูดิไหม เชิงบันได ไม่มีแตกหักเลยนะฮะอันนี้คอนโซลหน้านะ พวงมาลัยเนี่ยใหม่กิ๊บลายไม้ไม่มีแตกเลยหนังไม่มีขาดเลยนะฮะไฟระบบไฟอะไรต่างๆเนี่ยโลโก้ นะครับ ที่บิดอะไรยังยังมีพร้อมอยู่นะฮะช่องแอร์ไม่มีแตกหักที่สำคัญเลยช่องแอร์ นะครับแล้วก็ลำโพงไม่ทะลุ นะฮะ อุ้ย อุ้ย
เสียงอะไร
ผมไม่ได้ทำหักนะเว้ย มันหักอยู่แล้วนะไม้ไม้ก็เห็นใช่ไหม มันหักอยู่แล้วผมไม่เกี่ยวนะผมเช็คให้คุณมันน่าจะโอเคมันหักอยู่แล้ว นะครับแล้วก็กระจกด้านในไม่มีแตกหักนะฮะอันนี้มันหักอยู่แล้วนะอันนี้เรื่องจริงไม่ได้มุกนะครับไม่ใช่มีคนแบงไปบอกพี่พันธ์บอกเฮ้ยผมเห็นในคลิปดอททำหักผมไม่ได้ทำเว้ยไม้เป็นพยานเขาจะว่า
มันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่นอนนะครับอันนี้ไฟติดไฟติดหมดนะครับไฟติดหมดแต่กรอบเนี่ยจะมีล้าวๆหน่อยนะคุณต้องเปิดไฟคุณถึงจะเห็นเนี่ย รู้ป่ะแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวคุณดูนี่ เดี๋ยวคุณดูนี่นะครับเนี่ย ชอบตรงเนี้ยนะครับ มันดูคลาสสิกดีนะฮะ อันนี้นะครับเห็นไหม ไม่มีหักนะครับหักด้านเดียวด้านนู้นนะฮะเจ้าของเก่าทำหักเอง กระจกไม่แตกฝาอะไรอยู่ครบหมด ลิ้นชักเนี่ยยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับอันนี้คือชุดเครื่องเสียงนะที่คุณสามารถปรับ mix อะไรได้นะฮะอันนี้ใส่แก้วนะครับ รู้สึกเหมือนมีอะไรตังหงิดตังหงิดต่อมา รถคันนี้มันมีอะไรอยู่ปะเนี่ย
ไม่มีนะพี่
งั้นเราไปด้านนู้นแล้วกันรีวิวให้มันเสร็จๆไปทำไมรู้สึกขนลุกจังวะ เฮ้ย แม่งมีอะไรแปลกๆปะเนี่ย นะฮะตั้งแต่รีวิวรถมาเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าไม่
ไม่มีนะ หนูยังไม่เห็นอะไรนะพี่
เราตดไว้ในรถปะเนี่ย
ไม่มีพี่หนูแค่เออไม่มีอะไรค่ะ
เราลืมอะไรไว้ในรถปะเนี่ย
ไม่มีนะพี่
วันนี้มันวันอะไร
มันฮาโลวีนค่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่วันวาเลนไทน์เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ชิปแล้ว ชิปแล้วแล้ว แล้วเมื่อเช้านี้เอาดอกไม้ไปให้พี่เมงมีหน้าเขาหน้ากดโกรธมันผิดวันเหรอวะ
ผิดวันค่ะพี่
เหรอครับโอเค
เคลียร์กันยาวนะคะพี่
งั้นก็มาต่อนะฮะอันนี้เนี่ยคอนโซลลายไม้นะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆนะฮะปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้แก๊สเอาออกเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ได้ติดแก๊สนะครับเอาออกแล้วแล้วก็อันนี้เนี่ยม่านหลังอันนี้ระบบไฟ เฮ้ย เฮ้ยไม่ ไม่เห็นอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่มัน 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 มันอะไรดีเนี่ยคิดมุกต่อไม่ออกว่ะ
มันมันต้น
นี่มัน
มันต้น
มันคือคุณน้ำค้างเป็นไงบ้างวันนี้นะฮะเป็นวัน ฮาโลวีน วันฮาโลวีนนี่มันคือวันอะไร
วันปล่อยผี
วันปล่อยผีวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนซึ่งผมถ่ายสองคลิปติดเลยใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็ต้องแต่งตัวประหลาดกันมาที่เต็นท์แต่มีแต่งมาคนเดียวคือแอดมินของผมน้องน้ำค้างนะครับส่วนพี่คิดก็แต่งเป็นคนเมาแต่แก ขยันมากแกแต่งทุกวันเลยทุกเย็นเลยพี่คิดเนี่ยแต่งเป็นคนเมาแล้วเหมือนจริงมากแกซ้อมทุกวันแต่งเป็นคนเมาเมาเหมือนจริงมาก
แกเมาจริงหรือเปล่าพี่แกเมาจริงหรือเปล่าพี่
แกเมาเหมือนจริงมากทุกวันพี่เอก็ cover เป็นคนลืมเก่งอะ ลืมตลอดเลยแต่พี่คิดนี่ของจริงเลยนะครับใครอยากเห็นพี่ผมพี่คิดเนี่ยชอบ cover เป็นคนเมาเหล้าขาว นะฮะน้องน้ำค้างจะรู้ดีเพราะน้องน้ำค้างชอบไปทำเหล้าเถื่อนขายให้เป็นรายได้พิเศษ นะครับ
ยอมรับความจริงมาซะ
โอเค ไหนๆก็เขานั่งข้างหลังอยู่แล้วเนี่ยน้องน้ำค้างคุณเนี่ย มีความสูงสักเท่าไหร่วะน้อง
ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามโทษนะครับเบาะอันนี้คือปรับแบบปกติแต่ผมรู้ทุกคนไม่เชื่อจนกว่าจะถูกพิสูจน์เดี๋ยวผมจะไปนั่งให้ดูก่อนรู้สึกยังไงบ้างข้างหลัง
เหมือนเหมือนรถแบบสี่ประตูปกติเลยค่ะ
ครับก็นะฮะก็ตามที่บอกส่วนผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับผมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย การนั่งสบายเนี่ยจะต้องเหยียดขาสุดๆนะฮะแต่ว่า สำหรับผมเนี่ย ถ้าข้างหลังนั่งสบายเนี่ย ผมก็นั่งสบายแล้วมันก็ไม่ได้สุดๆแบบว่านั่งรถสี่ประตูอะแต่ก็คือนั่งได้คือถ้าเกิดคุณปรับประมาณนี้แล้วคุณต้องมีน้องๆนะครับมีเพื่อนร่วมงานนะฮะมีลูกชายลูกสาวไปด้วยเนี่ยคุณก็ดูตัวอย่างน้องเขา นะก็คือนั่งได้ประมาณนี้นะครับนั่งประมาณนี้นะครับ แล้วคุณจินตนาการนะว่าเอ้ยเออเพื่อนที่คุณไปด้วยอ่ะอยากพาทารกไปด้วยมีใครไม่รู้จักทารกไหมนะครับว่าคุณสามารถพกทารกไปด้วยแล้วนั่งข้างหลังได้นะฮะแล้วข้างๆเนี่ยก็ยังนั่งได้อีกคนหนึ่งไปตามคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งน้อง ไปตามคนนี้มาดีกว่า ไปขอยืมตัว คำ บอกว่าขอแป๊บเดียวให้ล้างมือให้สะอาดแล้วมาอย่างด่วนเลย อันนี้ผมเอาน้องผมมาอีกคนนะน้องคำฝ่ายช่างนะครับคนนี้เลยอันนี้เนี่ยสวัสดีเขาสวัสดีพวกคุณพวกคุณรับไหว้เขาหน่อยดิ พวกคุณรับไหว้เขาอยู่ปะเนี่ย รับไหว้เขาอยู่ปะเนี่ย โอเคไปต่อเลย ก็นี่นะครับ ถ้าเกิดคำสูงเท่าไหร่น้อง ร้อยแปดสิบแล้วก็นั่งรู้สึกไงบ้างบอกมาตรงๆอึดอัดแคบหรืออะไรบอกได้เลย
สบายดีครับกว้างขวางดีครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้สบายถึงขั้นสี่ประตูใช่ปะล่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่รถสไตล์เนี้ยเขาจะไปกันคนสองคนเท่านั้นเป็นรถคันที่สามของบ้านแต่คันนี้พิเศษเพราะว่าอะไรไหมเพราะใช้ชีวิตประจำวันได้คุณจะขับไปเที่ยวไปอะไรได้หมดคำพี่ขอบคุณมากเลยเนาะเป็นไงบ้าง
ร้อนนิดหน่อย
รู้สึกไงกับการแต่งเป็นผีวันนี้
รู้สึกว่าเหมือนโดนแกล้งค่ะแต่งอยู่คนเดียว
โดนแกงโดนแกงคืออะไรใครรู้บ้างโดนแกงคือบ้าอะไร อยากโดนฉันแกงว่ะ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะโดนแกงคืออะไรแกงเขียวหวานเหรอแกงเขียวหวานหรือเปล่าฮะแกงอะไร คุณ
วันนี้มีอ่าขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวมาค่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกัน
ผมรีวิวรถผมขายรถ แต่แอดมินผมบอกว่ามีขนมจีนแกงน้ำเงี้ยว มันคือบ้าอะไรวะน้อง โอเคมากันต่อแล้วกันครับผมกำลังระงับอารมณ์อยู่ มาดูแผงประตูกันอันนี้คือสภาพเดิมๆเลยนะฮะรอยขีดข่วนไม่มีนะฮะลายไม้ไม่มีแตกหัก แล้วก็ดูเบาะปรับไฟฟ้ายังใช้งานได้หมดจริงๆมือเปิดโครเมียมนะครับ ไม่มีลอกตรงนี้พลาสติกไม่มีแตกหักนะสภาพหนังอะไรเนี่ยไม่มีขาดเลยนะตรงนี้ไม่มีขาดไม่มีขาด สภาพดีไม่มีขาดไม่มีสกปรกเลยนะครับพวกนี้อันนี้คือรถที่ถูกทำสีมานะครับแล้วก็เริ่มเริ่มอายุ สีเริ่มลอกเริ่มพองแล้วนะก็ดีแล้วนะที่คุณทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือพลาสติกนะไม่มีแตกหักแล้วก็ตรงเบาะเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกหักนะครับเบาะเนี่ยไม่มีขาดเลย ปีกเปิกอะไรไม่มีล้มเลยทั้งนั้นเบาะเป็นทรงเดิมๆลายเดิมๆเลย ถามว่าคนข้างหลังจะออกยังไง นะครับก็ต้องกดปุ่มนี้ แล้วก็อย่างนี้มานะฮะตรงนี้ไม่มีห้อยเลยนะครับเนี่ยคือสภาพคนนั่งข้างหลังก็จะนั่งประมาณนี้ นะฮะนั่งได้ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดตรงนี้ดูกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่นะฮะ ยังอยู่ครบหมดจะมีแค่จุดนี้ที่ ติดแก๊สนะฮะเราเอาแก๊สออกนะครับหัวเกียร์เนี่ยจะมีขอบขอบเนี่ยจะมีตำหนิอยู่นะครับแต่หนังลายไม้อะไรสภาพดีพลาสติกไม่มีแตกหัก สภาพตรงนี้ตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เอาตรงๆก็คือระบบไฟฟ้าระบบอะไรต่างๆเนี่ยพร้อม โอ้โหดู ผียังตาถลนนะ ผีน้ำค้างยังตาถลนนะครับ ฝั่งนี้นะกดไม่ลงนะครับ กดไม่ลง โอเคครับ ใช้งานได้ข้างหลังกันนะฮะก็เดี๋ยวก็ต้องขอเชิญคุณน้ำค้าง นะครับ ออกมาก่อนนะฮะซึ่งน้ำค้างพี่ถามอย่าง เอ่อเราอยู่ทำอะไรวะน้อง
ออกไม่ได้ค่ะพี่
ไม่คือพี่ถ่ายเสร็จ ผมแพนไว้ว่าถ่ายแค่ให้ทุกคนตกใจ แล้วเราก็ออกได้เลย
ว่าออกแล้วทางออกมันไม่มีประตูมันก็เปิดไม่ได้หนูเหมือนโดนขังแล้วหนูก็ต้อง
ครับ ไม่คือ
บอกว่าทุกคนช่วยหนูด้วย
ผมผม ผมงง
ผมงงที่ว่าแกล้งร้องไห้เหรอแกล้งร้องไห้เหรอวะฮะอยากได้ patch ไหมอยากได้ full member ไหมคุณอยากได้ full member ไหม อยากได้ไหม ถามว่าอยากได้ไหม อยากได้โลโก้ปักข้างหลังไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคไหมตัดสิทธิ์วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาไม่ต้องการ full member ของทางเรา ตัดสิทธิ์วันหยุดแล้วก็แล้วก็ตัดสิทธิ์วันหยุดปีใหม่นะฮะตัดสิทธิ์ความช่วยเหลือ ตัดสิทธิ์อาหารกลางวันที่จะเลี้ยงบางครั้ง
โอเคสงสารน้องเขาว่ะล้อเล่นล้อเล่น ตรงเนี้ยไม่มีห้อยเลยนะครับเบาะหลังเนี่ยปีกอะไรไม่มีล้ม แล้วก็สภาพเนี่ย คนนั่งหลังเนี่ยน้อยที่จะได้มีโอกาสมานั่งนะครับ ถ้าใครที่ไม่คิดอะไรมากเนี่ยเขาถือเป็น รถสปอร์ตที่ที่เป็น rare item นะครับ คุณเอาไปเนี่ย คุณจะไปเก็บ ไปปั้นต่อตรงไหนผมไม่รู้ นะ แต่สภาพอย่างเงี้ยครบๆแล้วนะฮะด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ แผงประตูอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้นะ ข้างหน้าไม่ได้มีฝั่งเนี้ยนะครับ ที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็คุณได้คันนี้ไปเนี่ย ถือว่าเพียบพร้อมมากๆนะครับ เพียบพร้อมที่สุดเลยนะ อันนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่ คืออาจจะไม่ใช่รถที่ สวยที่สุด หรือว่าอาจจะไม่ใช่รถที่ เดิมที่สุดนะ แต่ก็ ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็คือสู้กับคนอื่นเขาได้ แต่ถ้าใครที่ มีความใฝ่ฝันว่าเฮ้ยอยากจะมีขับสักคันหนึ่ง ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วไม่มีโอกาสได้ขับเนี่ย ตอนราคาเขาเขาหลายล้านเนี่ย นะตอนนี้ราคาไม่ถึงแล้วนะครับ ก็ลองมาดูเอานะครับ แล้วเราไปดูห้องเครื่องเซอร์ไพรส์กันนะครับ โอเคนะครับสำหรับห้องเครื่องนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สอง เจ Turbo นะครับ สภาพเครื่องเนี่ยนะฮะใหม่เอี่ยมนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะ รอยอาร์ค แผ่นเพจแผ่นคอมพิวเตอร์นะครับ ยังอยู่ครบหมด คานเนี่ยสวยมาก อย่างเงี้ยคานสวยมาก ซึ่งผมก็เข้าใจว่าหลายคนเนี่ย ต้องการเครื่องเดิมนะฮะ แต่ ถ้าคุณต้องการเครื่องเดิมเนี่ย คุณจะไปเปลี่ยนเอาก็ได้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคุณไปซื้อคันอื่นที่อื่นก็ได้ ถ้าคุณเห็นว่าโอเคกว่านะฮะ แต่ถ้าใครมองว่าผมอยากจะใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่คุณจะได้กับเครื่องตัวนี้คืออะไรรู้ไหม คุณไม่ต้องกังวลว่ารถคุณจะเสียที่ไหนตอนไหนนะครับ คุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหม เพราะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่อึดถึกทนช่างที่ไหนก็สามารถดูแลได้นะครับคุณสามารถใช้ทุกวันได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณจะขับไปทำงานทุกวัน ออกต่างจังหวัดนะฮะไปเที่ยวกับเพื่อนรถติดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแถมคุณยังมีความสุขอีกต่างหาก กิบมาก สำหรับคันนี้นะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ต้องซื้อสดเท่านั้น ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็เป็นรถที่สปอร์ตที่เท่ ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็หายากไม่ค่อยมีคนเขาจะขายกันนะครับ ประมาณนี้นะก็ใครอยากได้โทรหาพี่พันธ์เท่านั้น ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์ครับทุกคน คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เล่นรถเป็นรถมาก่อนนะคุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักสะสมไม่จำเป็นต้องเข้าคลับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรคุณแค่เป็นคนธรรมดาคุณอยากจะเอาคันนี้ไปขับเล่นๆ แล้วทำไมก็เอาไปขับ ผมอยากจะสนุกเหมือนสมัยก่อนที่แบบ เจอคนที่แบบว่าคุยกันถูกคอแล้วก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยราคาเนี่ยถามว่าราคานี้ลดได้ไหมผมยินดีจะลดให้สำหรับใครที่ชอบจริงๆผมก็รู้นะรถผมแม่งไม่ได้สวยที่สุดไม่ได้หายากที่สุดหรอกแต่มันก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับนะครับมาดูแล้วไม่โอเคก็ไม่ต้องเอาเอาที่คุณชอบไม่ใช่ผมชอบไม่ใช่ คนอื่นชอบนะครับ ได้เงินไปแล้วไงแม่งก็ไม่สบายใจหรอกวันนี้ประมาณนี้นะ วันนี้คุณมีอะไรอยากจะบอก ลูกค้าของเราบ้าง
ก็ใครที่เข้ามาซื้อรถวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะมาชม มาซื้อมาจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือใดๆก็ช่าง เรามีขนมให้นะ คลิปอาจจะไม่ได้เสร็จภายในวันนี้นะคะ แต่อยากให้ทุกคนมาดูรถ รถของเราสวยจริงๆค่ะ
ครับ
มีเยอะเลยค่ะมีหลายคันด้วย
ครับครับ ก็
นะคะ ยังไงมาดูมาชมรถกันได้นะคะ
ครับขอบคุณมากก็อ่าแล้วคุณรู้สึกยังไงกับการที่อ่าได้นั่งข้างหลังรถคันนี้
ก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มนะคะเบาะ แล้วก็
ครับ
อาอาจจะเหยียดขาไม่ได้แต่เราไม่เมื่อย
ครับก็ วันนี้ก็ขอตัดจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวก็จะพาน้องไปโรงพยาบาลศรีธัญญาก่อนขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ